ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน 2567 ก็ได้รับการสนับสนุนจาก เบต้าวันครับ เบต้าวันสารสกัดจากเบต้ากลูแคนผสมวิตามินซีและผสม Q10 เอามาใส่ไว้ในกระปุก 60 แคปซูลครับ ชื่อว่าเบต้าวัน ได้รับอนุญาตจากอย.เรียบร้อยและได้ขออนุญาตอย.ให้โฆษณาได้ ตามคำอนุญาตของอย.คือสำนักงานอาหารและยาบอกว่า เบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและ Q10 สบายใจหายห่วงรู้แล้วครับ Q10 มันมีประโยชน์ยังไงวิตามินซีมีประโยชน์ยังไงและยิ่งเบต้ากลูแคน ในทางวิชาการ ยืนยันชัดเจนครับ จาก หลายๆแหล่ง หลายๆแหล่งข่าว เอาอย่างนี้มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด คณะแพทยศาสตร์ยืนยันว่าเบต้ากลูแคน เป็นผลิตภัณฑ์ ที่สามารถสร้างภูมิต้านทานได้ ในทางวิชาการนะครับ และมันยังสร้างเซลล์เพชฌฆาตหรือ killer cell อะไรที่แปลกปลอมมาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด มีไหม ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมีไหม ไม่มีครับหรือมีก็หายาก ขนาดอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นของประเทศไทย ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินครับ ยืนยันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ นี่ชัดเจน ตำราเล่มนี้ จัดจำหน่ายโดยศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถือว่าเป็นตำราที่มีคุณภาพ ผมก็ไปซื้อมาอ่าน และเห็นว่ามันมีคุณค่าสำหรับท่านทั้งหลายที่รักสุขภาพรับประทาน ทุกคนในบ้านเด็ก3 ขวบก็รับประทานได้ครับ นี่ขนาดว่า เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกอันนี้ดูชัดๆเลยครับ ฉะนั้นคนระดับปลัดกระทรวงพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ในหน้าปกบอกว่ามะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือด เบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์ ชัดเจนนะครับนั่นก็คือเบต้าวัน รูปลักษณะเป็นอย่างนี้ไม่มีวางขายในท้องตลาดไม่ต้องไปหาที่ไหน สั่งซื้อแบบโซเชียลมีเดียครับผมโฆษณาเป็นโซเชียลมีเดียคือ ลักษณะ โดยศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ขาย สำหรับท่านที่จะสั่งซื้อโทรศัพท์เข้ามา2หมายเลขเท่านั้นแหละครับ2หมายเลขเท่านั้นท่านโทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อได้ นะยังผ่อนได้นะซื้อ2งวดได้ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด นะเงินน้อยซื้อทีละ2นี่ คราวนี้ซื้อ2คราวหน้าซื้อ2คราวหน้าได้แถมฟรีขวด นะยกเว้นซื้อทีละขวดครับ อ่ะ ก็เอามาเล่าให้ฟัง ซะตอนต้นรายการ เพราะว่าหลายท่านมีปัญหาสุขภาพจริงๆ ก็อยากจะต้อง ดูแลสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานและที่สำคัญก็มีเซลล์เพชฌฆาตคอยดูแลร่างกายเราไงอะไรที่แปลกปลอมมาในร่างกายมันก็มีพวกเชื้อราไวรัสปรสิตนะกินไอ้อะไรอ่ะข้าวสาร10 ปีมันก็เจอไอ้พวกนี้อยู่แล้ว เจอไอ้พวกนี้อยู่แล้ว มันไปสร้างเซลล์มะเร็งแต่มันไปเจอไอ้เซลล์เพชฌฆาตของเบต้ากลูแคนแม่งเกาะเดเลยครับตายคาที่เลย นะมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่สมุนไพรนะครับ เขาสกัดจากยีสต์ขนมปังและปลอดภัยที่สุด อ่ะวันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ วันนี้วันอาทิตย์นะครับตรงกับ23มิถุนายน2567อุ๊งอิ๊ง ประเดิมคดีแรก นี่คือแผนกวาดล้างระบอบทักษิณหรือเปล่า มันน่าสงสัยเว้ย น่าสงสัย หลังจากเกิดกระทบกระทั่งกัน ระหว่าง เจ้าป่ากับคนในเมือง เรียกว่าบ้านเมืองมันเปลี่ยนไปผู้ดีเดินกรอกขี้คอกเดินถนน นะ ขี้ครอกเดินถนนผู้ผมเนี่ยมันเป็นผู้ดีผมก็ต้องตัวรีบเลยเดินตามตรอกให้ขี้ครอก นะขี้ครอกเขาเดินถนน นะประชาชนยกมือไหว้ยกย่องโอ้ยดีมากนะทุจริตบ้านเมืองมาดีมากไม่เป็นไรแบ่งให้ประชาชนบ้างกูไม่ถือพวกกู10 ล้านไม่ถือพวกกู14 ล้านไม่ถือมาเลย <laughs> บ้านเมืองมันถึงจุดนี้ได้ยังไง ถึงจุดนี้ได้ยังไง ไปดูประเทศอื่นที่เขาด้อยพัฒนากว่าประเทศไทยสิ ไปดูประเทศอื่นที่เขาด้อยพัฒนาประเทศไทยสิกว่าประเทศไทยประเทศไทยเจริญกว่าแต่ประเทศอื่นเนี่ยเขาด้อยพัฒนา นะเขายังมีกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ เล่นกับไอ้พวกที่โกงบ้านโกงเมือง อย่างเช่น ประเทศอะไรล่ะประเทศบูกินา ฟาโซ รัฐมนตรีของเขาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ของบูกินานะครับ คงจะอยู่ทั้งแอฟริกา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถูกจับแก้ผ้า <laughs> ถามทำไมจับแก้ผ้า ให้ประชาชนเฆี่ยนตี ตามคำสั่งของประธานาธิบดีอิบราฮิม เนื่องมาจากทุจริตคอร์รัปชันขโมยเงินรัฐบาลและเอารัดเอาเปรียบปากท้องของประชาชน ฉะนั้น ถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศหนึ่งประเทศใดในแถบเอเชีย นะ ประเทศกาลาแลนด์ นะหรือในประเทศ อะไรล่ะ ประเทศถุงขนมอ่ะประเทศอะไรอ่ะ <laughs> เห็นไหม โอ้ยยังสบาย สบายใจโอ้ยผู้คนยกย่องไปไหนผู้ว่ามาต้อนรับ ผู้บังคับการจังหวัดมาโอ้โหยินดีครับท่านดีครับนายยินดีครับท่านโอ้โหโชคดีครับท่าน เฮ้ยบ้านเมืองมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไง แต่ถ้ามึงไปอยู่ไอ้ประเทศบูกินาฟาโรเนี่ยไอ้บูกินาฟาโซเนี่ย ประธานาธิบดีสั่งจับแก้ผ้านะให้ประชาชนเฆี่ยนตีนะเว้ย แต่ประเทศนี้ได้รับการยกย่องเฮ้ย มันเป็นยังไง เป็นยังไงก็ช่างมาเถอะ นี่เล่าให้ฟังเป็นน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้ม เพื่อจะบอกว่าเวลานี้ นะเจ้าป่า ใครได้อยู่ในป่า ออกมาสู้กับ คนในเมือง นะออกมาสู้คนในเมือง เพราะคนในเมืองไปพาดพิงถึงเจ้าป่า ที่บอกว่ามีปัญหา นู่นมีปัญหานี่เป็นวิวาทะเมื่อสัก2 สัปดาห์ที่ผ่านมา พอมาวันนี้ เจ้าป่าออกฤทธิ์แล้วครับ เจ้าป่าออกฤทธิ์ เพราะเขามีปืนนี่ ยิงโป้ง โดนกล่องดวงใจ โดนกล่องดวงใจ ของ เจ้าพ่อเมืองหลวง โดนกล่องดวงใจยังไง นะ ไปถามได้ นะไปถามได้กล่องดวงใจนี่โดนปังเลยครับ เพราะเป็นกล่องดวงใจ ที่รักที่สุด ถึงขนาดยังไม่อยากให้เป็นนายกเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญ แรงมาก ทุจริตคอร์รัปชัน โทษประหารชีวิต นะโทษจำคุก และก็อายุความไม่มีหมดอายุความ นี่คือ มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก ปรากฏว่าทหารเอกของเจ้าป่า เรืองไกร ไปร้องปปช.ให้ตรวจสอบ หัวหน้าพรรค เพื่อไทย พณท่านแพทองธาร เป็นเจ้าพนักงานของรัฐหรือไม่ ที่นายกแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ ทหารเอกเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ออกมาบอกว่า จากการติดตามข่าวต่างๆเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ของแพทองธารชินวัตรมาโดยตลอด ทำให้เกิดประเด็นอันควรให้คณะกรรมการปปช.ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนที่จะตั้งเป็นคดี ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอ ตอนนี้เพียงแต่ตั้งเรื่อง นะ ยังไม่จัดประชุมกันถ้าจัดประชุมวันไหนตั้งเป็นคดีวันไหน เธอก็จะประเดิมคดีแรกครับ คดีแรกนั่นก็คือยิงโป้งกล่องดวงใจ กล่องดวงใจของพี่แมวเลยครับ ฉะนั้นงานนี้ อย่ากระพริบสายตาผมบอกได้เท่านี้กันแล้วกันอย่ากระพริบสายตาครับ ฉะนั้น ทหารเอกเรืองไกล ของเจ้าป่าเนี่ย เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเพื่อตรวจสอบ คุณแพทองธาร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ตามความในพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตปี 2561 มาตรา 4 หรือไม่ น่าคิดนะครับ น่าคิดนะครับ เพราะคุณแพทองธารเนี่ย มีตำแหน่งตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อ 4 เขาระบุว่าอย่างไง เขาระบุว่าการเบิกจ่ายเบี้ยประชุมหรือค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร การจัดการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานของคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการ คณะทำงานหรือ ที่ปรึกษาตาม การแต่งตั้งของคำสั่งนี้ ให้เป็นไปตามระเบียบ ของทางราชการ โดยให้เบิกจ่ายจากงบประมาณของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์คือองค์กรมหาชน ทหารเอกเรืองไกร บอกว่าตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.มาตรา 4 เขาบัญญัติชัดเจนว่าอย่างนี้ บอกว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐ หมายความว่าข้าราชการหรือพนักงานข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นซึ่งมีตำแหน่งหรือมีเงินเดือนประจำผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐหรือในรัฐวิสาหกิจผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นขององค์กรปกครองท้องถิ่นเจ้าพนักงานตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะการปกครองท้องถิ่นหรือเจ้าพนักงานอื่นตามกฎหมาย และให้หมายความรวมถึงกรรมการอนุกรรมการลูกจ้างของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจและบุคคลหรือคณะบุคคลบรรดาซึ่งมีกฎหมายกำหนดให้ใช้อำนาจหรือได้รับมอบให้ใช้อำนาจทางปกครองจัดตั้งขึ้นในระบบราชการรัฐวิสาหกิจและกิจการอื่นๆของรัฐด้วย อันนี้แหละ เป็นผล จากคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี ที่เซ็นโดยเศรษฐาทวีสิน มันต้องตรวจสอบ ทหารเอกเรืองไกรบอกต้องตรวจสอบ ว่าแพทองธารเนี่ยในฐานะรองประธาน ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ซึ่ง เป็นรองประธานควรถือเป็นกรรมการที่มีฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและเจ้าพนักงานของรัฐตามความในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.มาตรา 4ครับเอาแล้วงานนี้ เอาแล้วครับ โป้งกล่องดวงใจเลยครับ นะกล่องดวงใจเลยและก็รู้อยู่ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนในป่า กับใครคณะกรรมการไหน งานนี้แมวก็รู้ว่ามันก็เสี่ยงพอสมควร เสี่ยงที่เอาลูกสาวมาเสี่ยงไง เอามาเสี่ยงโดยไม่รู้ ว่าไปทำอะไรบ้าง ฉะนั้นไอ้ 5,000 ล้านที่ขอไปมึงงบประมาณปี 2567 เนี่ย มันใช้ไปหมดหรือยังหรือใช้ไปหมดแล้ว นะใช้ไปหมดหรือยังหรือใช้ไปหมดแล้ว ตอนที่ ทักษิณชินวัตร หรือโทนี่เขาไปขึ้นศาลเมื่อวันที่ 18 เมื่อวันที่ 18 ไปขึ้นศาลครับ ปรากฏว่า นาง อุงอิงเนี่ย หรือว่า แพทองธารเนี่ย แต่ละแต่ไปไหนครับไปรัสเซีย ผมก็เฝ้าดูผมว่าเฮ้ยพ่อขึ้นศาลทั้งทีจะได้ประกันไม่ได้ประกันไม่รู้ แต่แพทองธารก็ไปเดินแต่ละแต่อยู่ ประเทศรัสเซียไปกันเยอะนะเหมาลำไปด้วยกระมัง ผมมั่นใจว่าละเหมาลำหรือไม่เหมาลำไหนเถียงมาหน่อย ให้ความรู้ผมหน่อยว่าไม่ได้เหมาลำเพราะเงินมันเหลือเยอะเงินงบประมาณใครเป็นใครการก็รู้ ใครเป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงทบวงกรมก็รู้เขาให้งบมาต้องใช้ให้หมด ต้องใช้ให้หมดถ้าใช้ไม่หมดเขาจะโดนตัดงบคราวหน้าว่าเอ้ยให้ไปแล้วมึงใช้ไม่หมดคราวนี้อย่าเอาไปขนาดนั้นเลยเอาน้อยลงหน่อยฉะนั้นไอ้งบที่ได้ไปซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย 5,000 กว่าล้าน 5,000 กว่าล้านมันต้องรีบใช้ ก่อนที่จะ มีงบประมาณใหม่ปี 2568 เหมือนกันครับ นะกระทรวงทบวงกรมถือเป็นการปฏิบัติอย่างนี้ ฉะนั้นคุณแพทองธารเนี่ย เขาไปรัสเซีย เขาไปทำไม ตามมา เดี๋ยวบุญรวีจะเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเขาไปหารือทวิภาคีแอฟริกาใต้ เพื่อจะตกลงเรื่อง FTA 5 ประเทศดันการลงทุนอาเซียนยูเรเซีย แสดงว่าเธอก็เป็นพนักงานเจ้าพนักงานของรัฐใช่ไหม เป็นข้าราชการการเมืองใช่หรือไม่ ถ้าเป็นแค่หัวหน้าพรรคนี่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหาร การบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แต่เธอไปครั้งนี้เป็นหัวหน้าทีม นะเป็นหัวหน้าทีมเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน เป็นเพียงหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเหมือนกับผมนะโกหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่เผอิญน่ะคุณแพทองธารเขาเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เขาก็นำคณะทำงานเนี่ยนะครับ มีใครบ้าง มีผู้แทนการค้าไทยคุณณลินีทวีสิน มีคุณดุสิตเมนาพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ มีคุณธนรัตน์จงสุทธามณีเลขารัฐมนตรีต่างประเทศ มีคุณชยิกาวงศ์นภาจันทร์ที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศ และก็อีกหลายคนไปร่วมประชุมกับประเทศสมาชิกบริก ไปร่วมประชุมกับประเทศสมาชิกบริกและอาเซียนรัสเซีย Round Table ที่เมืองวลาดิวอสต็อก ที่ประเทศรัสเซีย ทีนี้เมื่อไปประชุมเนี่ย ผมก็ต้องถาม คุณเช่าเหมาลำหรือคุณนั่งเครื่องบิน business ไปหรือว่า first class ไป เพราะมีการใช้เงินใช้ทองมาก ผลงานออกมาบ้างไหม ในสภาเมื่อ พุธพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์นะไม่มีใครพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่ใช้เงินไปเท่าไหร่ หมดงบประมาณไปเท่าไหร่มันได้ผลไปเท่าไหร่และขายสินค้าอะไรไปได้ยังไงแค่ไหนบ้าง ไม่มีคำตอบอะไรเลยครับ ไม่มีคำตอบเอาแต่ใช้เงินใช้เงินไปเดินตากลมหนาวที่รัสเซีย วลาดิวอสต็อกไปเดินตากลมหนาวที่หลายที่เหมือนกับนายกตะและแต่ไปหลายประเทศ20กว่าประเทศโอ้ยผมไปทำงานแล้วมานินทาผมงานอะไรอ่ะ มึงทำงานไปขายบ้านขายคอนโดหรือเปล่าถ้าคุณทำงานเพื่อประเทศชาติไปหากลุ่มลงทุนมาไหนดูสิมีใครลงมาทุนลงทุนบ้าง นี่คือการผลาญเงินของรัฐ ผลาญเงินของรัฐเมื่อวานผมถามเรื่องข้าว10 ปีไหนตอบผมมาหน่อยขายไปหรือยังเขาบอกคนเขาบอกขายไปแล้วขายให้ไหนขายแอฟริกาหรือขายคนไทยขายคนไทยหรือเปล่าบริษัทที่ว่าแล้วเสร็จไปทำข้าวถุงออกมาขายเนี่ยหลายคนบอกเอ้ยใครดูไม่ออกก็โง่แล้วผมเนี่ยโง่ครับผมดูไม่ออกจริงๆ ผมจะดูไงมันใส่ข้าวถุงอ่ะมันจะใส่ตรามงกุฎตราควีนราชินีหรือตราอะไรก็แล้วแต่มันก็คือข้าวอ่ะ เอาไปผสมหรือเปล่าไปอะไรหรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นข้าว10 ปีหมอเขาบอกว่า กินแล้วก็เจอมะเร็ง นี่ผมถึงถามผมไม่ได้มาโจมตีมาแซะนะ ไม่ได้มาแซะมาโจมตี เป็นหน้าที่ของผมที่ผมมานั่งทำรายการนะ อย่างนี้ก็เหมือนกับเป็นสื่อมวลชนหรือ ทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าพรรคการเมือง เพราะมันลือกันมากไง เมื่อมันลือกันมากเฮ้ยกูซื้อมากินหรือเปล่าวะ10 ปีเฮ้ยเขาขายไปไหนวะเฮ้ยไม่มีใครบอกเลยวะเฮ้ยเขาบอกขายคนไทยไหนบอกขายแอฟริกา ผู้คนงุนงงสงสัย แต่ถ้าขายคนไทยแล้วไปใส่เข้าถุงเนี่ย ผมว่าคุณใจดำมาก คุณใจดำมากที่คุณฆ่าประชาชนได้ลงคอ เพราะกินไปแล้วแม่งเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งครับ ฉะนั้นการบริหารราชการแผ่นดินของคุณเนี่ย อันนี้อภิปราย นอกสภานะครับ ไม่ใช่งบประมาณผ่านไปแล้ว300 กว่าเสียง เรียบร้อยโรงเรียนแมวไปแล้ว สามารถทำไอ้ 10,000 ดิจิตอลวอลเล็ตได้เอาไปแจกเลยไปแจกเลยผมยุให้แจก นะแจกเป็นเงินสดนะ ไม่ต้องสแกนอย่างนี้ไม่ต้องทำเป็นไอ้ดิจิตอลวอลเล็ต นะเพราะว่ามันเป็นเงินสดงบประมาณนี่เงินสดนะ เงินสดนะครับเงินบาทนะครับ ไม่ใช่เงินกระสาบเงินบาทและไม่ใช่เงินดิจิตอลต้องแจกเป็นเงินสด นะผมยุแยงตะแคงรั่วให้แจกเลยแจกเลยเว้ยเฮ้ย นะผมดูสิเพราะประชาชนเขาเดือดร้อนมันจะได้หมุนเวียนมันจะได้เป็นพายุเศรษฐกิจหมุนไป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  เพราะคนเนี่ยเวลานี้มันเดือดร้อนมันจนกันมากไหนๆจะเอางบประมาณเขาแจกไปเลย แจกไปเลยผมไม่เคยขัดขวางอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหลังว่ากันทีหลัง ว่ากันทีหลังใครเป็นรัฐบาลต่อไปก็หาเงินใช้หนี้ก็แล้วกัน นะฉะนั้นวันนี้ ก็จะบอกกล่าวให้ท่านทั้งหลาย ว่า คุณอุ๊งอิ๊งประเดิมคดีแรกหรือเปล่าเพราะเวลานี้มันกำลังเริ่มที่จะ ตั้งข่ายเป็นคดีแรกของคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณแพทองธาร จะเป็นคดีแรกหรือเปล่าเพราะมันเข้าข่ายเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง งบประมาณ เกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ และนางก็เป็นประธานอนุกรรมการประธานกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ที่มีหน้าที่ใช้เงินออกคำสั่งใช้เงินนู่นนี่หรือเปล่า จนแม่ทัพเรืองไกลหรือขุนศึกเรืองไกล นะ เขาก็ออกมาร้องแรกแหกกระเชอ มาร้องแรกแหกกระเชอ มันก็เหมือนว่านี่คือการที่จะไปตั้งคดีใหม่ให้กับเธอ ผมก็ต้องให้กำลังใจอิง นะ น้องอิงเอ้ยสู้เขา สู้เขาผมไม่ได้มาแซะน้องนะ การที่จะขึ้นเป็นผู้นำต้องใจแกร่งกล้าเป็นหญิงเหล็ก ไม่ต้องกลัวคดีความจะมากี่ครั้งมา เพราะบ้านเมืองต่อไปต้องการคนรุ่นใหม่ ต้องการคนรุ่นใหม่มาเลยผมไม่เคยกีดกันคนรุ่นใหม่เพราะพวกผมมันมีแต่จะเข้าโรงกัน นะไม่มีทางที่จะไปหยุดยั้งเข็มนาฬิกาได้เหมือนกับคุณพิธาบอกพวกผมหยุดไม่ได้คุณก็หยุดไม่ได้ เมื่อหยุดเข็มนาฬิกาไม่ได้ แน่นอนคนรุ่นใหม่มันก็จะมาแทนคนรุ่นเก่ามาเลยแต่ต้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่ซื่อสัตย์สุจริต ที่มีความดีงามมีความคิดความอ่านที่จะทำประโยชน์ให้กับประชาชนไม่ใช่คิดแต่เห็นแก่ตัวอย่างเดียวหาเงินหาพกหาเงินเข้าพกเข้าห่ออย่างเดียวเพื่อจะเตรียมการเลือกตั้งหรือเปล่าเพื่อจะมาใช้จุนเจือไหนรวยอยู่แล้วก็ให้รวยหนักไปอีกอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวก็โดนจับแก้ผ้าเหมือนกับประเทศที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยรัฐมนตรีคลังด้วยครับ ช่อฉนเงินของรัฐถูกประธานาธิบดีสั่งจับแก้ผ้าประชาชนตีครับ ลากไปกลางถนนเลยมันต้องอย่างนั้น บ้านเมืองมันต้องซื่อสัตย์สุจริตเข้ามาทำงานพี่น้องก็ช่วยกันดูด้วยกันแล้วกัน ฉะนั้นวันนี้ก็ออกมาเล่าด้วยความเป็นห่วงครับ และด้วยความเป็นห่วงและก็ให้กำลังใจสู้ไง อะไรไม่จริงก็คือไม่จริง อะไรที่เราใช้เงินไปเพื่อประโยชน์ของรัฐนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องคุณแพทองธาร เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ฉะนั้นน้องไม่ต้องกลัวใคร ไม่ต้องกลัวใคร ผมจะยืนหยัดยืนยันให้กำลังใจแพทองธารชินวัตร นะเพราะเธอเป็นคนรุ่นใหม่ เธออาจจะตั้งใจดีแต่เผอิญว่า มันมาตรงนี้แล้วก็นายกตั้ง ให้มีตำแหน่งตรงนี้เขาก็อยากจะสอบถามว่านี่มันเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับรัฐหรือเปล่าหรือเป็นข้าราชการการเมืองหรือเปล่าหรือ มีคำสั่งอย่างเนี้ยมันสามารถที่จะ เซ็นเรื่องเงินเรื่องทองเบิกจ่ายอะไรได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นเงินถึง 5,000 ล้านในงบประมาณ 2567 แล้ว 68 มันก็ต่อกัน ซอฟต์พาวเวอร์67เนี่ย 5,000 กว่าล้านนะแล้ว 68 อีกเท่าไหร่ผลงานออกมาเท่าไหร่เรื่องนี้เป็นปริศนาที่จะต้องตามดูกันครับ เริ่มแล้วครับ ฉะนั้น เริ่มแล้วที่กระพริบตาไม่ได้เมื่อเจ้าป่าเจ้าเขาขอออกโรงใช้ขุนศึก และ อีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นเจ้าป่าคอนกรีตครับ เป็นเจ้าป่าคอนกรีตอยู่ในเมือง สนุกงานนี้สนุก เผอิญเจ้าป่าเขาก็มีปืนนะแต่เจ้าป่าคอนกรีต ปรากฏว่ารอแร่เหมือนกัน นะแต่ปากหาเรื่องไง ปากหาเรื่องฉะนั้นลึกๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้อนครับ มันจะจบยังไงติดตาม เพื่อไทยการละครต่อไปครับพี่น้องทั้งหลาย